การบูรณาการภาคีเครือข่ายคือเรื่องของบ้าน วัดแล้วก็หน่วยราชการ ซึ่งบ้านวัดหน่วยราชการน่ะแต่ละตัวเนี่ยจะมี key man ของเขาอยู่ บ้านคือท่านกำนันพ่อเขาเรียกว่าอะไรพ่อเมืองของตำบลเหมืองใหม่เลยนะครับท่านกำนันสุเทพ แล้วก็ในส่วนของวัดเนี่ย ท่านพระครูวิสิทธิชนะเนี่ยจะเป็นประธานวัดทั้ง 9 วัด ตำบลเหมืองใหม่มี 9 วัดจะดึงทุกวัดเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน ในเรื่องของการสนับสนุน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะแล้วก็ในส่วนของภาครัฐ อบท เทศบาลตำบลเหมืองใหม่อบตเหมืองใหม่ ท่านปลัด ท่านนายกลงมาร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนงบประมาณต่างๆจนกระทั่งงบประมาณสปสชหมด เราก็ใช้งบประมาณเรื่องการงบฉุกเฉินที่ลงมาร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นก่อนสถานการณ์โควิด มาช่วงสถานการณ์โควิดจนกระทั่งตอนนี้สถานการณ์โควิดสงบลง ก็ยังสนับสนุนกันต่อ เพราะว่าโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่บูรณาการร่วมกันกัน อันนี้ เกิดจากกระบวนการ process ตรงนี้ที่เราเรียกว่ากระบวนการเรื่องของการบูรณาการ ทั้ง 3 บูรณาการ ก่อให้เกิดงานต่างๆขึ้นมา แต่เราดึงคนเข้ามาดึงทรัพยากรเข้ามา แบบมันก็ต้องมีบทบาทหน้าที่ มีบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน เราดึงภาคีเครือข่ายเขาเข้ามา หมอไม่ได้รับทำทุกเรื่องราว หมอเป็นนักวิชาการ หมอเป็นหมอที่ดูแลด้านสุขภาพนั้นหมอรับเรื่องสุขภาพ หมอเอางานทุกงานที่ประชาชนทำขึ้นมาเนี่ยเขียนเป็นรูปแบบของงานวิชาการ แล้วก็ส่งไปประกวดที่ได้รับรางวัลมาครั้งนี้ โมเดลนี้มันเกิดจากการบูรณาการ ดังนั้นการบูรณาการมันคือ จุดเด่นของตำบลเหมืองใหม่ การบูรณาการให้เกิดบูรณาการได้อย่างเข้มแข็ง มีนักบูรณาการจริงในทุกส่วนภาคส่วน มันจะทำให้งานขยับเขยื้อนได้ เรื่องสุขภาพจิตเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ว่า มันเป็นปัญหาที่ผลกระทบอย่างยาว กับ สถานการณ์โควิด มาพบกับผู้สูงอายุแล้วถามว่าทุกกลุ่มวัยมีผลกระทบทางด้านจิตใจไหมมีครับ จากการที่เราทำวิจัยมาพบว่า จิตใจสภาพจิตใจของประชาชนเป็นผลกระทบอย่างแรกที่สูงมาก ดังนั้นทุกกลุ่มวัยเราจะทำไงให้ เขามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น เราต้องรู้สถานการณ์ก่อนว่าสุขภาพจิตเขามันไม่ดีตรงไหน งั้นปัญหาเกิดขึ้นตรงไหน ก็เลยทำการสำรวจทำมาเป็นวิจัย4เล่มในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตของเด็กนักเรียน ว่าเด็กนักเรียนมีสุขภาพจิตยังไง ทำในเรื่องของการดูแลสุขภาพวัยรุ่น มีสุขภาพจิต เสียตรงไหนปัญหาตรงไหน แล้วก็ในกลุ่มทำงานมีปัญหาตรงไหน กลุ่มผู้สูงอายุมีปัญหาตรงไหน สร้างทีมขึ้นมา ทีมอสช.ได้งบจากมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติ ตรงนี้ได้งบมาในเรื่องของการสร้างทีมมาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพจิตทุกกลุ่มวัยแล้วเราจะมีกลวิธียังไงก่อนอื่นเราต้องมีทีมมีภาคีเครือข่ายดึงอสม.เข้ามาดึง CG เข้ามา CG คือ Caregiver ดึงCM เข้ามาดึงผู้ใหญ่บ้านกำนันเข้ามาเป็นทีมเราในเรื่องของการสร้างอสช.อาสาสมัครดูแลสุขภาพจิตของชุมชน นะครับสร้างขึ้นมาแล้วก็เอามาทำมาคิดกันว่าปัญหาสุขภาพจิตของแต่ละกลุ่มอ่ะมันคืออะไร คิดเสร็จแล้ว ปัญหาของ จากภาคีเครือข่ายจากทีมอสช.ได้มาแล้วมันจริงไหมแล้วก็ดึงเด็กเข้ามาแล้ว ทำกิจกรรมกับเด็กแล้วดูว่าเด็กมีปัญหาสุขภาพจิตอะไร ดึงวัยทำงานเข้ามาพูดคุยกันว่าเขามีปัญหาอะไรเป็นการทำกลุ่มทั้งหมด5เวทีที่เราทำไปกลุ่มเด็กกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานกลุ่มผู้สูงอายุทั้งหมด4เวทีมาถึงเวทีสรุปทั้งตัวทีมงานด้วยสรุปทั้งภาคีเครือข่ายด้วยสรุปทั้งตัวในแต่ละกลุ่มวัยด้วยได้มาเป็นปัญหาของในแต่ละกลุ่มวัยดังนั้นจึงเกิดเป็นโครงการเรื่องการบูรณาการ ทั้ง4กลุ่มวัยมา เป็นชมรมในเรื่องของต่อเนื่องกับต่อยอดกับชมรมธรรมะอาสาเป็นชมรมธรรมะอาสา3วัยวัยเด็กวัยเยาวชนวัยทำงาน สุดท้ายวัยผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกัน อันนี้คือโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วก็จะทำต่อเนื่องในปีหน้านี้ หลังจากที่สถานการณ์โควิดระลอก 4 ลดลงเนี่ย คือจะจบ เบาลงแล้วเราก็ลองทำการสำรวจเรื่องของสภาพจิตใจของแต่ละกลุ่มแล้วก็พบว่าขนาดปัญหามันเล็กลง